มีอย่างโชว์บนเลยอย่าเชฟบ้านนี่เตือนหอชีนก่อนไปอย่าได้ตื่นเต้น
อันนี้มันเป็นงานเส้นตีนโจ๊กนะ
ตอนที่ตีโจ๊กนะไม่โจ๊กตีชีนมาไหน
โอ๊ยมึงอย่ามามาโจ๊กอันนี้นะแต่คืนนี้แม่มึงไม่ได้อาบน้ำป่าแบบปองยี่หัวจะสิ้นเถอะนะ
โอ้ปอเลยคุณอยากเอาเลย
กลัวผี
เชฟบ้าไปแล้วว่านะก็ว่าเอาจนเหี่ยวซดเหี่ยวสัตว์
แล้วมึงเป็นกองแทนเบียร์ให้แม่แหละ
กองอีอ่าได้กันได้กัน
อีแม่มาห้องเพลงเชฟบาหนุ่มชื่ออิ่มเปิงบ่
เออ อ่าอ่า
เชฟปะ
กุ้มมากุ้มเตื่อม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 
เออ แล้วมันจะไปบ้านแต่ไหนบอกกุ้มเตียบอกกุ้มเตียนะเปิ้ลกินอะยัง
อ่ะว่าอันนี้มากองอีเกอู้จ้างก็อีเกบอกว่าแม่เนี่ยคนเดียวเนอะผมจะนั่งพอ
สนเหรอ
อ๋อ
เอามึงนั่งพอกัน
เออจะนั่งพอ
ก็ได้แม่เนี่ยมึงพอ
อ่าอย่างเงี้ยอย่าง
เช ผมว่ามึงนั่งแหละ
ไปบินหน้าไปทางกล้องบนไปจะทาย
มันนอกอีแม่อินดูอีแม่ บ้าแดะบ้าผ่านหน่อยแม่เนาะ ลบไปห้องกันมัน
อีแม่ คำเตือนเนอะถ้าไผ่ใส่เขี้ยวฟักนะจะไปไข้หัวแล้วเกเดียวจะไปโรงพยาบาลเขี้ยวฟักขำคอ
อ่ะมึงพออีแม่เฮ้ยอีแม่เดี๋ยวมาพอข้าเจ้าหน่อย
อ่ะ
เจ็บ ปะ สนไหมคะ
ปลาหมึกจี้ที่ไหนมันไอ้นี่ลมปัดมาอย่างนั้นนะ
สนไหมคะท่านชายชอบหญิงตรงไหน ไหนลองเผยใจตอบหน่อยโลกจ้า
โอ้ตายไงเฮ้ย
ฮ่า ฮ่า โอ้เจอ ฮ่า เจอ บ้า พวกกินข้าวด้านมีมันนี่เป็นยังไงแม่น่ะ อืม ฮะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
อันนี้นะ
โอ้
เออ
หน้าผากนกนน บวกลบหารคนคนคงรู้ดี รักน้องจริงนะพี่อย่าทิ้งน้องนะแทบบ้าบ้าน่ารักไหมพี่
เอาใหม่
ไอ้อย่างนั้น
ลองมาเดาเดาเลย
โอ้ย โอ้อันนั้นมันอย่างหัวโลกแท็กเตอร์ กัว
ฮะ
กัว
อี
อืม
รุ่นนี้นะกัว
โอ้โห
ขโมสั่งโควันนั้นบอกว่าขอมาสักสิบคนได้กี่ปีจะเอาหมอนห้องท่ามา
ว่าได้อย่างกลัวป่ะป้า
โอ้ ฮานี่ก็
ฮะมาบอกว่าจากคนเท่าเจ็บ บ้า น่ะ สนไหมคะพระรูปหล่อ รีบมาสู่ขอขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละมึง รักน้องจริงนะพี่อย่าทิ้งน้องนะแทบบ้าบ้าน่ารักไหมพี่
เพราะเพราะมาเล่นรู้ น้อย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 
ไอ้หยาเปล่ามึงตายนะ
เออเลิกแม่ครูบองสีเลิกไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิด
โอ้เดี๋ยวเปล่ามึงตายมันนอด
ฮะ โอ้มาใจหันโคตรมาหันกันเดียวว่าป่าพายุนตายเกินที่นี้
โอ้
ผมม่วนเลย
ทำโมสังโฆ
อีทเนี่ย
มาม่วนอีแม่เพลงนี้แต่
ไอ้ดูคนเท่าเนี่ยอยู่ไหนเอาเปิดมาเดาเด้อเดาเด้อ
โอ้ยแม่เขาชมมาเขาขอลูกหลานทำอาหารที่เขาเดิบ
โอ
โอ้ยแม่น่าหันพอใจ
้ ฮะ
ตอนนั้นอย่างเงี้ย
จะเอาอยู่อีก
หัวลูกข้ามาหันเนาะ
เออไม่เป็นไรกด
เชฟบ้าบ้าน่ารักไหมพี่ แล้วมามาหันกันเนี่ยเขาจะเนี่ยอย่างย่อย ดีเนอะมันไม่แจ่มเห็นนะ
สาธุผู้จานบ้านเฮามีไหน
เนี่ย
จะเอาแม่พ่อสีไปเลี้ยงผีฝ่ายมาเลี้ยงมั้ง
อ้า บานอด ปุดโถทำมอมองนี่มันมาโหจ้าของดี
อีแม่เพิ่นบอกว่าอย่างพวกก่อน
เนี่ย
ผีฝ่ายบากิน <laughs> แม่เอาไปแลกเกือบอกบ่
โอ้
นี่ไม่เป่งน้ำป่าเห็นไหมก่ะ
น้ำพายะ
น้ำป่าไก่
เอา
กาแม่อุ้ย
เอาไปแปลงน้ำปลามาซ้ำเป็นกาแม่อุ้ย
เออนะ
มันได้ตัวใหญ่เต็มตัวอันนี้น้ำปลาพ่อสิ
โอ้ เปาะเปาะเปาะ แม่
พระเจ้าพ่อสู
แม่ครูพองศรี
เจ้า
ตัวเก้าเป็นครูบาอาจารย์บรมครูแล้วไปเนี่ยไปเลยมามากำหมอยยุ่มพุกยุ่มพุกเห็นลูกศิษย์ลูกหาอะไร
ไอ้แม่โยงใส่เมืองบาดาคนอื่นที่แม่ก็มาโยงเขาอะ
เอออันก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
ผมจะมาต่อเติมเส้นทรงผม
เนี่ย อันนี้มันก็มีอย่าพูดยอมเพลงยอมมันมีหมอกบอลมพอมเพมเนาะ
เออ อ่า
เอามาพอกนี่คือมันโอ๊กไปหน่อย
ก่อนหน้ากะ
เอาเพิ่มเติม
อย่างแม่พ่องสีนี่นะอีแม่เหย ที่มันเอามาพอกเปิดไปเลยในอย่างหัวก่อ
เนี่ย
พอท้อปู่ออดมันเดือดร้อน
อ๋อแล้วพอเนี่ยมันเป็นไผ่
ผัวอีแม่
โอ้ ตายละ
ปู่ออดเดือดร้อน ปะท้ออีป่อคิงกึดเนี่ยเง่าคิงว่าปีแล้วนะอีป่อคิงอีดอีด
หยังหยังมันอีกหยัง
ก็กำรถตัดแง่เสาะตัดหาโคนมันออกแล้วก็เสาะหาหูมันนะได้ไปสามวันเกิงพุ่นอ่ะ
เออแน่นอนโหอันนี้มันบอกหัวใจของจุ่งของเย็นกว่า โถธรรมโมสองโกเนี่ยมาฟังที่มันในเทพ
ไปไหน
เพราะยังเกาะสมุยเพราะเป็นฟังกับงำเนี่ย โอ้เขาเอารถตัดหญ้ามาตัดได้สามวันสามคืน
เนี่ย
เออเอาอีแม่เอาไปต่างลำรถได้อย่าเป็นลำรถมันก็ล้นอยู่ฟะฟะอีแม่ก็เอามาพอกข้อมือมาเดียวเนี่ย
โอ้หานี่บ่เฮ้ยมาเอาละเฮ้ยมาเล่นละมาม่วน ให้มาพอกหัวพอกเก้า
ฮะ
นั่งลงนั่งลง
ฮะ
มาเอาละ
ม่อนอย่างได้เปิ้นม่อนมาได้อีแม่